สำหรับตัวที่จะใช้ทำสายจูงนะคะ ใครที่เป็นเสื้อผ้า DIY แบบแหม่มเนี่ย มันจะเหลือตัวเสื้อนะคะ อยู่อีกนิดหน่อย ก็ให้เอาตัวนี้นะคะมาวางเพื่อตัดทำสายจูงได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใช้นะคะ ใครใช้ผ้าผืนใหม่ ก็ให้ใช้ผ้าของตัวเองได้เลยนะคะ อ่ะ สายจูงเนี่ย ด้วยความที่แหม่มเป็นคนจูงหมาไม่ยาวนะคะ แหม่มก็จะใช้สายจูงความยาวแค่ เจ็ดสิบห้า เซนเท่านั้น แหม่มเป็นคนจูงหมาไม่ยาวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจูงยาวก็เผื่อไว้ยาวๆ สายจูงของแหม่มจะมีขนาดนะคะ แปรผันตามตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันเกือบเกือบหนึ่งนิ้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยแหม่มก็จะเอาความกว้างที่หนึ่งนิ้วนะคะ ขีดแบ่งเป็นทั้งหมดสองช่องค่ะ เพราะว่าเราจะทำไส้ไก่ นี่นะคะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ตรงนี้ไม่เอา เพราะว่าชายเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้ตัดมาเสมอกันนะคะ จะใช้สองช่องตรงนี้ยาวทั้งหมด เจ็ดสิบห้า เซน แต่ถ้าเกิดว่าใครจูงยาวกว่านี้ก็แล้วแต่นะคะตอนนี้นะคะ แหม่มได้สายนะคะ ความกว้างทั้งหมด ห้า เซนติเมตร ยาว เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ก็จะพับครึ่งค่ะ พับครึ่งให้เหลือ สองจุดห้า นี่นะคะ พอพับครึ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะเอามาเย็บค่ะ เป็นเส้นยาวๆหลังจากเย็บเสร็จและเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะเหลือความกว้างของฝั่งตรงนี้ ซึ่งเราจะใช้ไส้ไก่ค่ะ กลับด้านออกมา อันนี้คือตัวสายจูงที่กลับไส้ไก่ออกมาเรียบร้อยนะคะ เราจะเห็นว่ามันมีตะเข็บอยู่ตรงนี้ เราจะไม่รีดเอาตะเข็บไว้ด้านข้าง แต่ว่าเราจะรีดเอาตะเข็บของเขานะคะ ไว้ตรงกลางเส้นแบบนี้ เพราะว่าเวลาจูงนะคะ นี่เห็นไหม งานตัวนี้มันจะไม่โชว์ออกไปด้วยความที่เสื้อตัวนี้นะคะ เป็นผ้าคอตตอนก็จะเป็นพอเราเอามาอะแดปเป็นสายจูงเนี่ย มันก็จะนิ่มๆอ่อนๆนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครอยากให้แข็งขึ้นนะคะ แหม่มแนะนำค่ะ ตัวนี้เป็นผ้ากุ้น แนะนำว่าใช้เฉพาะผ้ากุ้นด้านนะคะ ไม่ต้องใช้ผ้ากุ้นมัน สอดเข้าไปข้างในตลอดทั้งเส้นเลยค่ะ พอเราสอดเข้าไปข้างในอย่างนี้เรียบร้อยนะคะ เอาไว้ข้างในนะคะ เราจะเย็บกดตรงกลาง มันจะเสริมให้ทั้งการเย็บทั้งตัวเส้นเย็บแล้วก็ตัวของผ้ากุ้นด้านนะคะ ที่ค่อนข้างแข็งเนี่ย มันจะทำให้สายจูงเนี่ยแข็งขึ้นค่ะ ผูกหลวมๆไว้กับกิ๊บดำนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป นี่คือสายจูงนะคะที่เย็บแล้วก็สอดไส้ด้วยผ้ากูลเรียบร้อยแล้ว มันก็จะหนักๆแข็งๆขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ นิดนึง ทีนี้เราจะมาทำมือจับค่ะ มือจับเนี่ยให้ทุกคนนะคะ ลองเทสค่ะ ลองเทสเอามือของเราเนี่ยใส่เข้าไป ไม่เอาคับมาก ไม่เอาหลวมมากนะคะ เอาประมาณนี้ พอแบบเหมือนเรากำแล้วเราถนัด ให้เผื่อปลายของเขามาอีกนิดนึงนะคะ หน่อยเดียว เพื่อพับเข้าด้านในค่ะ พับเข้าด้านในแบบนี้นะคะ พอเราได้ตำแหน่งที่พับเข้าด้านในเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรานำไปเย็บกดนะคะ ตรงนี้เลยให้เรียบร้อย เย็บให้ติดค่ะ นี่นะคะ ตัวมือจับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือตัวนี้ ตัวนี้ ให้คล้องเข้าไปด้านในแบบนี้นะคะ เวลาพับเนี่ยให้พับเข้าไปด้านเดียวกับมือจับนะ นี่พอคล้องเข้าไปแบบนี้เสร็จปุ๊บม้วนเขากลับมา พับครึ่งเนี่ยปากมันจะยังเปิดแบบนี้อยู่ ก็ให้พับเขาตลบกลับเข้าไปอีกด้านครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เย็บล็อกเอาไว้ เรียบร้อยค่ะ นี่ก็คือตัวเสื้อนะคะ เป็นชุดรัดอก ในส่วนของเครื่องเกาะเกี่ยวอะค่ะ ใครจะไปติดเป็นตีนตุ๊กแก หรือว่าทำเป็นกระดุมสแนปแบบนี้นะคะ อันนี้มันติดเป็นกระดุมสแนปได้ทั้งนั้นค่ะ ตามสะดวกเลยนะคะ นี่